สบายดี สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับซ่องแม่น้องน้ำผิงกับตาตีบอีกแล้ว โดยสบายดีทุจ้าป้าลุงนะลูกสบายดี ทุจ้ากันดูไว้ ทุจ้าเอ้าเว้ยเนี่ยไหนกี่ได้ได้เดี๋ยวป้าลุงกี่ได้เลยลูกยิ้มบานด้วยฮะ <laughs> โดยป้าโอ้ยอยากลงแล้ว โดยตอนนี้ก็พาน้ำผิงมาใส่บาตรเนาะเดือนสิบเพ่งห่อเข่าสากนะเนาะว่าตรงนี้เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่น
โดย ตอนนี้ก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาหอดเฮือนป้าเด้อไปพี่น้องเอ้ย ป้าป้าป้าใช้ป้าได้ใช้ป้าได้ เออ
ป้าเด้ป้าเด้
พุ่นน่ะป้าพู พุ่นน่ะ ใช้ป้าได้ ไปป้าป้า ป้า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  แน่ ไปบ่ลูกไป แน่เบิ่งนะบาดเลย ลงบ่ ลงบ่ ไปสบายดีป้าก่อนสบายดีก่อนทูจ้ากันลูกล่ะ สบายดีงามๆลูกล่ะก้มงามๆก้มหัวลงลูกไว้ ก้มหัวลงลูกไว้ ไปไป ไป
กราบสบายด
กลับสบายดีลูกไป
ี สบายดีเร็ว
ไปไปอ่ะ ไปไปเลย เบิ่งโอ้ สบายดีอ่อนใจ
สบายดีไหมลูกสบายดี
เอองามแท้นี่บ่หลานสาววันนี้บ่แต่ประตูไอ้สาวช่วยที่ตู้ โอ้ เลยผู้ พี่น้องเออหามึงไม่ให้เพิ่นก่อน อ้าเพิ่นกำลังลังลงแซวแซวผู้ เครื่อง เครื่องใส่บาตร ก่อนไว้พี่น้องเอ้ย ไปสิลงมาเมื่อคืนนี่ไปลงมา ฝนตกเนาะ อ่ะ โอเค เก็บเครื่องเขาจะเอาลงมาดัง คนกำลังลังลง อ่ะ แบ่งกันใส่เด้อว่าจะลงมา
เออขอบใจเด้อ
เด้อตกได้นี่เพื่อน้องนอตตี้พู ใช้ลูกใช้ปิดประตูก่อน เอาเกิบก่อนเด้อเกิบก่อนเด้อ
เอาเกิดอาซ้อนนะ
เอาอันว่าที่เป็นเป็นไข่เนี่ยเป็นตุ่มมาเด้ วันนี้เศร้าแต่ ลอกบัดนี้ ใช้ เป็นน้ำบูดแท้นี่ลูก ตาย อ๋อ หน้าบูดแท้นี่ อ่ะ
หนาวชื่นเท่าวะ
อันนี้อาวุธ อาวุธของน้ำพิง
อืม
ปลาตัวผู้คนเตรียม เต็มคันอยู่ <laughs> นอติ นอติ หมอนอติบ่ยิ้มบ่แจ่มเลยนั่นกะ คิวหย่ออยู่นะ
อย่างเดียว
เออบ่ให้น้องโอมลูกบ่ให้น้องโอมก็ย่านะ
อ่ะตกเลยนะก้อนเอาไม่มา
เพิ่นอยากก่อนได้ อืมเรียกขนมก็ยังบ่ได้แกะได้นี่ พอใส่
นี่คือขันเนี่ย เป็นเห็ดต้นบ่เห็ดรุ่นนี้บ่
ปูขันน้อยก็สิสิเหียนำเนาะ ชวดคักดีนี่
เอาแล้วฉัน โอ้ขันเลย
อืม อ่ะเดี๋ยวของเฮาลงมาก่อนบัดนี้ อ่ะเรียบร้อย ของไม้ก็หักก่อนแต่ยังไม่ลงซ้ำ <laughs> ไม่ใส่ถุงยาง ลงฮอดใส่ เราถุงยางกวบ โอ้ อืม ให้น้ำพิงไงค่ะ พิงหาเลือกขนมกินว่าพิงนะ อ๋อโต เอาลูก ให้นมเจ้าลูกให้นมเด้ อันนี้คือชื่อไว้ให้หลานบ่นี่นะ
อืมไม่ให้ร้านจะมาให้ใช่บ่แล้ว
ใช่กินน้ำมันถุงยางหมดก่อนดิน้ำพิงกินจะได้ลูก
เอาว่ากินได้บ่เต็มที่
ไอเอาลูกสาวให้เพิ่น กินบ่เคยบ่ทงหรอก อ่ะ อันนี้ปูทางป้า น้องแกะ
ใส่เด้ออยากกินน้ำ
ใส่นี่แค่แนวยังไม่ยันเฮีย
ขันนี่มันหน่อย
ขันหน่อย ที่อุ้มลงไปเฮียน้ำ
ใส่ยังเงินเพิ่นว่าว่าให้ใส่ถุงเพิ่น
หืม
ใส่ถุง
ใส่ถุงอะไร
ใส่ถุงย่ามเพิ่นห่อยไว้น้ำเช้า
โอ้นะคะจังเอาออกใส่ก็ได้จ้ะบ่ยากหรอก อืมถุงที่เพิ่นในพายบ่
เออ
อืม
เพิ่นสิห่อยไว้น้ำมันตู้น้ำหยังดอก
โอ้ อ่ะ เดี๋ยวจะเอาออกพอเขาใส่อันซองมาอยู่ บายดอกใส่ถุงยางมาเลยสิ อืม เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ใส่ถุงก็ใส่ถุงเฮา แล้วลุงลงแล้วบ่ลุงนะ
เพิ่นน่ะใส่ถุงเพิ่นน่ะนะเพิ่นแขวนถุงยาง
โอ้ ว่าใน
ใส่ถุงเฮาซุกเอาไม้ถุงเฮาใส่ถุงเฮาอยู่
แล้วก็ยังจกออกเนาะ อืม ไปป่านนี้รอลงอีก ว้าวผู้สาวสมน้อย พัน สวัสดีก่อน ไปใช้นะเจ้าไปใช้นะ โอ้ใช่บาทคือบุมี่ยังค่ะ ฮะ อ้า
มันบอกเค้กมันลงขอกระสม
เอาไปขอขนมคืออยู่ติ สาวสาวพันดำ
ไป ป้าเลยนะ
โอ้ บริท่าอย่างได้ปากคนนะ สับแดงแบบนี้
ป้า
มา
เออเดี๋ยว
เอิญป้าดูชะลูกล่ะเอิญป้าดู เอิญป้าดู
ใช้ป่าดิ
ใช่ป้าเจ้าเลยคนไหนซีดูใช่ป้าเลยใช่ป้าเลยลูก ใช่ป้าน้ำผิงดิ
ใช้ป่า
ใช่
ใช้ป่าดิ หาเดียว ใช้ป่านะลูก มีอยู่บ่ป่าเออ
ใช่
เบิ่งหมู่แล้ว มีป่าอยู่บ่อยู่นี่
ดูจ้ากัน งามๆเลยลูกล่ะงามๆเออยิ้มหวานด้วยจ้ะ
ป้าแม่ไผอยู่พุ่นน่ะ
เออ ยิ้มหวานเพื่อนนั่นนี่ เห็นยังก็อยากเบิดไป
ยิ้มบานให้ป้าเบิ่งแน่ลูกยิ้มบานป้าเบิ่งแน่ยิ้มบานยิ้มบาน
นี่อยากเบิด อ่าเดี๋ยวนายได้อ
ยิ้มบานนะ
อืม
ยิ้มบานป้าเบิ่งลูก
ใครดอก
อ่อนใจอ่อนใจ ใช่
เงินเก็บเงินมาพอหลายๆได้
<laughs>
ป้ากายมาว่าจะเอาขนมให้นัดตะม่อมอยู่
ไปไปสวรรค์วานไปลงไปว่าสิไปซื้อของไม้มันบ่มีฝนกระตกชื่อลงลงบ่ได้
ไหนเด้ว่าทำเลยยังบ่มา
อะลูกล่ะ อ๋อ
นี่เอาดูมา
น้ำป้าลูกไปน้ำป้าไป
เอาเมียนบ่
มาเมียนอืม
เมียนก็กินได้เสียเพื่อนมากินได้
เมียน
นี่ว่าป้าต้องหมู
ไอ้ไอ้หนู
<laughs>
นี่เดี๋ยวก็โอ้ย่
ไป แน แน่คนบริมาแต่หึง แพงลุงด้วยลูกแพงลุงด้วยค่ะ
ยาว ลูกสูบยาว
แพงลุงลุงอ่ะ
แพงลูกเลยลูกแพงลูกเลย
โอ้ยชุบแดงไปแท้ น่าคือทำกันหมด
งามแป๊บงาม
มันไม่นั่นหัน
จักมันบอกใครว่าเอาเขากิน
ฮัลโหล ตืดตุ่ม จองจะจองคันเด้อ
ทิ้งเลย
ไปเลย ไม่ลง
ลูกชายอยู่รถ
เอาขนมเรียกกิน
โอ้โห เอาก็บริเหตุได้ชื่อเอา
จะแซ่บ
ขนม
กินโดดเนาะนะ จะแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บก็กินโดด
เดี๋ยวหอยไว้ โอ้ คนกำลังลังลงมาเซลเซลเนาะ อ๋อตัว อยู่ โหทั้งบาบุญสารวันเพิ่นตู้ตู้ แล้วลูกหล่ะใช้โอ้ ล่มแล้วเจ็ดมือไปลูกไป อ่าตัว ไปยังเจ้าดิสบายดี ระวังเทียเลย หลังๆมาเซลเซลเนาะ ล้างก็ลูกล้างมือก่อน อ่าตัว
เอานะ เอาเด้มีของใหม่
อืมอันนี้ ไปท่องมายังนี่นะ ห่อข้าวสากโอ้ <laughs> เดี๋ยวลืมนะติ
ลงเนี่ยก็แล้วพี่ เดี๋ยวก่อน เออเก่ง
ป้าหมักเดือย หมักเดือยลกชับ อืมโหทางเอ้ยบุญตาสบายดีเอ้ยก็แต่งตัวงามแท้นี่
งามบ่
งามงาม
อ้ายังบ่ได้แย่งมึงแว่นเลย
ยังไม่ได้แย่งแหวนขนาดยังไม่ได้แย่งนั่นนี่
งามแล้วบ่
งามแล้วงามแล้ว เสียสิฝากอยู่นี่บ่ฝากนี่บ่รับได้เนาะ
ไปหาลุงเพิ่นก่อน บ่ลาบ่
บ่
มันนักบุงกันเด้อจ้ะ
<laughs> โอ้ทางน้องน้ำทรายก็มาเลย วันนี้ยืนรัดอยู่หน้าทางวันนี้สบายดี <laughs> ทางไออาจารย์คอนคุมอันยังอาจารย์เพื่อนอาจารย์ใหญ่อยู่โรงเรียน สบายดีแล้วน้ำทรายก็บ่ลงสินดุ ฮะ
ลงบ่
บ่ ก็บ่ลงสินนะได้มาดิน้องพิงพี่ไว้ด้วย
ไปไปกันเด้อ
ไพ่นี่ไพ่มานี่
เอาขี่ละขี่ละขี่ได้
เอาลองนี่ไพ่มานี่
ฮะ เออ
เออ นอนตื่นมากับชายชายเอิ้นหาเอื้อย ให้ลูกใช้ ใช้ ใช้
ตาย
ใช้ <laughs> ไปโอเคเฮ้ยพี่น้องเลยเดี๋ยวลงไปเบิ่งทาง วัดเนาะ พาหาเที่ยวก่อน บ่ได้จังขึ้นมาเอา
ผมคือว่าบ่บึงภาษาหมอมนี่ตอนบ่าย
หอมปิ้งปลาเด้ แม่โอมว่าปิ้งปลา โอ้โอ้ ถ้าว่าเจ้าอันใดให้น้องย่างหันเจ้าอันใดต้องจับน้องเด้อลูกเด้อ โอ้
ทิ้งกันมาพี่น้อง
อ่าตัวทางว่าบุญสารวันสบายดี สบายดีน้องนิว
สบายดีน้องนิว
เด้อ
มานำกันสองพ่อลูกใหม่แม่บ่ได้มา
เป็นยังแม่คือบ่มา
ทางเปื้อนก็เลยบ่อยากเห็นมามันอยากมันมืดแน่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าไอ้ยันทางเนี่ยเนาะ
แม่น
ท้องมันก็เริ่มใหญ่เลย
คลองอะไรบาดเดือนหน้าวิทย์นี่ก็คลองอะไรจะบนเลย
เดือนไอ้มันที่ยังหมอนัด
เพิ่นว่าวันที่ยี่สิบปลาย
ชะไปเดือนสิฮอดนี่บ่
แม่น
อ๋อ
ก็เรียกว่ารอบนี้พี่น้องเอ้ยย่านบ่ได้ขึ้นไปนำทีมงานอยู่เนาะเพราะว่า หลังจากใส่บาตรแล้วว่าสิพามันไปหาหมอแน่เพิ่นฮอดมื้อกวดพบเพิ่นน่ะนะ
อืมเพราะว่า ขึ้นไปเมืองพินรอบนี้ยังไม่ได้ขึ้นไป
ยังบ่ได้ขึ้นรอบนี้พี่น้องเนาะ
อืม
ก็มีแต่ทั้ง อ่าเบาลี่บ่เพิ่มเติมขึ้นไปเนาะ
พอดีว่าขึ้นวันนี้โอ้
เบาลี่ของอ่อน <laughs> จังว่านี่พี่น้องเอ้ยโอ้เสียดายบ่ได้ขึ้นไปเบาลี่ขึ้นไปอย่าขึ้น
นะไปจะเป็นจังได
มันจะแปลกๆหน่อยนิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แบบแบบแบบเราบ่เคยขึ้นไปหั้นนะ
ข่อยยังข่อยก็ยังไม่เคยขึ้น
เนาะ
เคยขึ้นตั้งแต่ท้องน้องน้ำผิงขึ้นไปบ้านสะเลไปฮอดเครื่องบ้านน่ะกลับมาเข้าบ่ฮอดบ้าน
ว่า
เพราะว่ามันไกลในทางก็โหด
โดยโดย
อืมใช้สาคารเจ้า
แม่น อยู่อยู่เรือนประตูยังบ่ได้ลงมา
โอ
จังหวะมาเบิ่งสถานที่สินั่งนั่งบ่อนเก่าบ่
้ อืม
เนาะ
โดยน่าคอยว่าสินั่งแถวนี้เนี่ย
นั่งแถวนี้เนาะ
เพราะว่าทั้งทั้งเทิงก็เต็มหมดเลย
โดยโดยนั่งในร่มมันก็มื้อนี้อากาศค่อนข้างจะดีแน่
โดย ป้าผู้ทั้งผู้สาวทั้งน้องสาวสบายดี <laughs> สาวเฮา
ฝนฟ้าอากาศก็บ่ค่อยตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้สาวเอ็นหน้ากับลงมานี่โอ้เราย่างดีเด้อใส่สนมีเกิบมีสนแน่นี่พระราช เฮ็ดอะไรเนาะ เลยเฮานี่ คุณทางน้องน้ำพิง อืมพิงกี้ไอ้เราขึ้นไปลูกป้าขึ้นวัดป้าไอ้ขึ้นเฮือนป้าปะลูกป้า อ้าวเพิ่นขึ้นขึ้นได้บ่อยากขึ้นนะ อ่า จูงแขนน้องดินก่อนลูก จูงแขนน้องดินก่อน อ้าวสาวน้อยก็ลงอ่ะนี่
เงินน่ะเขานั่นไว้ให้อันผัวโถอยู่หน้า
อืมปล่อยน้องลงย่างลูก
เออเอาไปแล้วงานนี้
แต่เจ้าต้องจับแขนน้องเด้อเอาดึงโป้งน้องลงใน
มึงยันเองว่าให้ถึงมึงยัน
อยู่อยู่ในอ่ะลูกตัวในน่ะ อืม ผู้ไปนั่งซอยเย็นผู้ปะ ไปดู ป้าผู้สาวสำน้อยอยู่พี่ สบายดีล่ะ ป้าโตมีแต่ผู้งามวันนี้ เอ้าพันกันมานั่งอยู่นี่ว่าพันนี่ ใส่ขานเจ้าดู ไปมาลงน้ำเบื่อยบ่ ลงใส่น้ำเบื่อยบ่ ใส่ขานใส่บาทเจ้านะ บ่มี อืม พี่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  ตามาสอนไทย ชอบบิวดี้นะว่า โห โห
บ่ได้พูดว่าอันนั่น
อืมจูงแขนน้องลูกบ่อุ้มก็อย่าลูก ไป เอาที่ความสะดวกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อันชุดก่อนหันทั้ง ยาพ่อเพิ่นหรือว่าดวงตาเนาะเพิ่นย่างบิณฑบาตแต่ว่ามื้อนี้หันเฮาต้องย่างไปใส่บาตรอยู่ที่โต๊ะพุ่นเฮ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ ที่โต๊ะพุ่นเงินที่ว่าป้าเราว่าว่าให้ใส่ถุงนี่เนาะใส่ถุงเพิ่นนี่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เลย อืม ไป ใส่ลูกละใส่ เห็นหมู่ลายเด้ เห็นหมู่เลยขึ้นขึ้นเลย <laughs> ใช่เลยจะจับแขนน้องไงลูก จะเกิดไปนะ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ไปลูกละบ่ไปเดี๋ยวล่มนะปะปะ ไปอ้อนมาจุงแขนน้องนะผัวจุงแขนน้องปะ ปะจุงแขนน้องมาคอยจูงเด้อ เดี๋ยวน้องล่มเด้อไป โอ้โห <laughs> มากแล้ว
ไปทางไหน
ไปใช้ลูกไปใช้ปลาปลาเราได้
ระวังมือเด้อเนาะ
แม่มันเป็นกี่ไข่น้ำ <laughs> ผู้ผู้น่ะเนี่ยพ่อมาเลยลูกผู้น่ะปลาปลาลงมาเลยผู้ใช้ใช้ใช้ เฮ้ย นั่นแหละเออทงมีนั่งน้ำตู้บุญน่ะ เลย ผู้ทางป้า <laughs> ไหวอุ้ม
เบิ่งน้องเด้อเบิ่งน้องร่มนะดูเว้ยอีหล่าอีหล่าเบิ่งน้องได้กราบสบายดีงามๆเลยลูกกราบสบายดีไหม เออก้มงามๆก้มงามลูก โอ้ย มือมือเราอยู่บ่
<laughs> ทางเอื้อยมาต้องมีสามคนเนี่ย ป้าไปน้ำพ่อป้าป้าจุงแขนน้องพิงไปหาตู้ซ้ายไป โห <laughs> ไอ้ยล้มลูกลูกหลานเลยโอ้ลุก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 
มามาเออบ่เจ็บบ่เจ็บลูกบ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บใช่ใช่ใช่เออ้
โอ้เก่ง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 โอ
โอ้ไปแล้วบ่ยอม ไปต่อ อี
เฮ้ยบิวได้บิวลงมาแล้วบ่บิวลูก
เมืองแล้วล่มอีกแล้วลูกเนาะ
บิวลงมาแล้วบ่ ห่วยจับอีกได้
อยากไปเล่นน้ำเมื่อย
ไป
ไปนั่งถ่ายไอ้บูไปลูกไป
ไปไปไปย่างพวกพูดไป
ไป
โอ้พ่อน่ะพ่อน่ะโล
โน ยสบายดี โนย
อ๋อ พ่ออยากให้อุ้ม
ไม่อยากอุ้มอยากย่าง
ย่าง เห็นหมูลาย หมูลายอะไรอย่างย่าง
ไอ้บูไอ้บิวไอ้บิวนะพ่อน้องไอ้บู
มาที่ให้หม้อ
เอ๊ะแต่บางแน่น้องล้มหัวจนเข้าจนแดงไงว่าน้องกี่ไห่หม้ออยู่
ไปลูกไป
ไปไปไปเด้อไปไปจะไปหารัดไอ้บูไป
น้ำได้
ไปไปก่อนไปเพิ่นอยากไปหาไอ้บูเพิ่นว่ะ
บ๊ายบาย
เอ๊ะไปไปอะไรเพิ่น
บาย
อืม
ลูกไป
ใช่ลูก ไป รอรัดไอ้บูอยู่พุ่นเด้อ อ่าหอกองก็ยังสดใสคือเก่าเนาะ
แม่นยังแบบโอ้คุณอาบูบิว บิวเอ้ย
พุ่นไอ้บู
โอ้ อยู่พุ่นเอ้ยบิว
เออว่ายังยืนอยู่พุ่นไกลๆเหรอ
เพื่อนนั่นนะอือดิโห
เออ
ผมไม่ได้เห็นนะ
เออ บิว
มา
มาไปเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปมาเลยเอ้ยดีมาชมนะลูก ไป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 รับลานไป
มาแล้วมาแล้วไปไปรัดไปไปรัดไอ้บิวไป
รับไอ้บูปะ ไปลูกปะไปรับไอ้บิวปะ ไอ้ดีมาชมนะลูกเด้อ เฮ้ยโอ้ดีใจ
เบิ่งมื่นเด้อเบิ่งไอ้นั่นเด้อล่มแล้วลูกเด้อ
ได้ยืนถ่ายได้ลูกยืนถ่ายเอ้ยเอ้ยบิวอยู่นี่เนาะลูกเนาะ เออ ยืนถ่ายไอ้บิวนี่
ฮัลโหล อ่าไล่งัวออกจากนี้เด้อไม่ออกงัวทำพลาดนะนะ
งัว
อะไรออกไปแน่งัวนะ
แม่ไอ้บิวมาแล้วใช่แม่ใบลูก อันนั้นน้องกระถาเอ้ยถ่ายเอ้ยบ่พิงนะ
ฮ่าแล้วเนี่ย
เออน้ำพิงน้ำมันสบายบ่ลูกโดยลูก เอาหมุนใหญ่ๆหมุนนี่หมุนงามแท้ดิ
เออ
พูดไม่ว่ามันแดดได้
มานะ
คอยย่างเด้อคอยย่าง
มาพี่เด้อเบิ่งล่มเด้อเบิ่งล่มเด้อ ตกเลยคอยลงเลยมาไว้
เด้ออันจับแขนเอาแม่ป้าเอ้ย
ย่านบ่
อ่ะ
ไป
เฮ้ยมองอยากขึ้นบ่เลย เฮ้ยต่ำ
ย่าง
ว่าไปทางแห้ง
ย่างเลาะไปพุ่นปะ ย่างเลาะไปเบิ่งทางไอ้นั่นปะ
มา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 ไปจับแขนมาลูกมา
หาจับจับจับสองข้างแล้วเจ้า
เอ
ปา
อ น้องบิวสบายดีป้าลุงกัน
สบายดีกันนะเออไป
มาพี่มาพี่จะมาป้าจับแขนมา อ่ะยืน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 
ไป
ยืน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 
เออ
เออไป เราไปถ่ายไปดูไปดูไป
ไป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 เบิ่งเงินหอกอกงามปะ
ไปเบิ่งหอกองปะ มันไอ้ทั้งพูดหันจะเปื้อนเลย
อ๋อนี่บ่อ๋อเพื่อนบ่
แม่มันเป็นน้ำผมจะต้องขึ้นเทิง
อ๋อไปจะไป
ไปลูกไปขึ้นเทิงไปขึ้นขึ้นลูกไป
นี่ไปลูกไปไปทั้งไปมันเปื้อนไปทางไหนไป
ไป ไปไปไปโอ้ยหวัดนี้ แท็กซี่ <laughs> ได้ทั้งสองด้วยหวัดนี้ ให้แม่ใบจ้างลูก อ๋อว่าตรงนี้เบิ่งเบิ่งต้นเพิ่นน่ะ
อืมต้นคากันนี่งามนี่เนาะ
ใช่ต้นนอกล้วยเลย
ลักทรโคงก็ยัง
แต่ว่าทั้ง
นั่นคือเก่า
ยาตาเพิ่นก็ว่าบ่ค่อยดังบ่ได้
มันทรโคงมันบ่มันบ่นั่นเพิ่นว่ามันมันเก่าแล้ว แบบทรโคงมันเก่า เออ
เอาไอ้บูผู้ใดได้หลายคน
สบายดี
เออเต็มอยู่
สบายดีเพิ่นก็ลูก
สบายดีอยู่นางสบายดีอยู่ น้องเอ๋ยสบายดีได้ป่ะนี่สบายดีอยู่ล่ะ
สบายดี
สบายไหม
ลูกข่อยก็แบบนี้แล้ว
เอ
เด็กน้อ้ยบ่เคยลูกข่อยยังอู้
ย เออ
สอนได้จะสองคนนี่
กัน
บอกกัน
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าลูกมันสายบุญ
เจ้าลูกชายอะ
ข่อยได้ลูกชาวบุญนี่ชื่อลูกข่อยนะ
สาวคุณว่า
เห็นกล้องนี่อายได้
อันนี้มันว่าเอ้ยลูก
ข่อย
หัวเกิบเพิ่นนั่นไอ้
เกือบใหญ่บ่
นั่นน่ะแม่นเกิบ
เอ้อผู้น้องบิวลี่ไป
อย่าเล่นนะลูกอย่าเล่นได้
อืม
แล่นล่มนะฮันโอ้ท่านได้มา
รอบนะลูก
อ๋อต้นเพิ่นน่ะงามมาดีเนาะน่ะ ต้นเพิ่นคือเห็นงามใช่ป่ะ
ตามลานก่อน
ไปจะไป ไป
อยากไปน้ำเมื่อยนะมามามา
เออ
โดย
มาลงมา มาไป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 พาไปไปลงไปไปพาไปไป
เอาไปน้ำพ่อลูกไป <laughs> โอ้ยโอ้ยพี่น้องเลยตอนนี้ทั้งน้ำพิงเพิ่นดื้อ อยากย่างเลาะดินเนาะ อืม ไปโอ้ โอ้ย ไปวันนี้เพื่อนพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ทั้งสบุญกับสิคอโตไปเอาน้องน้ำพิงก่อนเพิ่นกำลัง บุญไหว้หลายเพื่อนพี่น้องเลยกำลังอยากแลนอยากดิ่นเนาะคนกำลังเริ่มลงมาตอนนี้ ลงมาหลายพอสมควรเลยอยู่ในหัวแจกอะเริ่มเต็มเลย แต่ก็คนไหนที่ว่านั่งหัวแจกบ่ได้ก็จะเอาศาสตร์มานั่ง แบบคือ บบุญสารวัตรนี่เนาะทั้งสบุญก็จะไปนั่งทั้งบบุญสารวัตรพ่อแม่พี่น้องเลยโดย ป่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะทางศูนย์ก็จะได้ขอลำลาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อต้องขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและกระบอกขามโฆษณาทางช่องแม่น้องน้ำผิงเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุขคนที่ลืมบ่ได้ก็คือทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาชมคลิป แม่น้องน้ำผิงในมื้อนี้ก็มาเอาบุญน้ำกันเบิดสู่สุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย โดยป้าสำหรับคลิปนี้ขอลำลาไปแล้วขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี